เรื่องของ IRPC นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ก็ถูกพูดถึงนะครับมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งสาเหตุที่พูดถึงเนี่ยก็ต้องบอกว่า IRPC
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เป็นหุ้นพิมพ์นิยม
อืม
ด้วยความเป็นหุ้นพิมพ์นิยมเนี่ยก็มีผู้ถือหุ้น
ครับ
อยู่เป็นจำนวนมาก
อาใช่
หรือผู้ที่ถูกกว่านั้นต้องบอกว่ามีผู้ถือหุ้น
อะฮะ
ที่ติดอยู่เป็นจำนวนมาก
เออใช่ <chuckles> ติดไปจำนวนมาก
นะฮะ
ครับ
ด้วยราคาของ IRPC ที่มันปรับลงมา
ครับ
ลึกเนี่ย
อือฮึ
ในขณะที่ผมเชื่อเลย ในใจของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแรง
อาใช่
นะแต่อาจจะเรียกว่าประสบปัญหา
อือฮึ
ในระยะสั้น แต่นี่ก็ต้องบอกว่าระยะสั้นมาหลายไตรมาสแล้วนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยทางคุณกฤษอิ่มแสง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทาง IRPC ก็ได้เปิดเผยครับถึงแนวโน้มผลประกอบการในงวดไตรมาสหนึ่งซึ่งไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยคาดการเบื้องต้นว่าจะมีผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน หรือว่า stock loss ที่ลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าการกลั่นเนี่ยลดลงนะฮะเช่นกันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีมีปัจจัยบวกด้านการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว ก็เลยทำให้ปริมาณการขายน้ำมันนั้นมีเพิ่มมากขึ้นนะ
อืมครับ
ก็การส่งสัญญาณในลักษณะนี้คือกำลังจะบอกว่าแม้ตัวค่าการกลั่น จี อาร์ เอ็ม
อะฮะ
นะ Gross Refinery Margin เนี่ย
ครับ
มันจะลดลงนะฮะ
อืม
แต่จะได้รับปัจจัยบวกก็คือหนึ่งเลย Stock Loss ที่มัน loss น้อยลง
อาใช่
ในทางกลับกันนั่นคือผลบวกถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว
อืม ครับ
ก็ทำให้ปริมาณการขายนั้นเพิ่มขึ้น
อ่าครับอันนี้ในส่วนของไตรมาสแรกนะครับมาที่ทางในไตรมาสสองนะครับคุณกฤษเองก็บอกว่าคาดว่าปริมาณการขายน้ำมันเนี่ยจะเติบโตเพิ่มขึ้นมาจาก demand ที่เพิ่มขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งโรงกลั่นเอสโซนะครับมีแผนจะปิดซ่อมบำรุงในช่วงของไตรมาสสองของปีนี้นะครับก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำมันในประเทศเนี่ยก็เรียกว่าปริมาณเนี่ยก็ค่อนข้างจะตึงตัวนะครับในแง่ของการผลิตนะครับก็เลยทำให้เป็นโอกาสดีสำหรับ IRPC ที่จะมียอดขายเพิ่มขึ้นในช่วงของไตรมาสสองนั่นเองนะครับ
ทาง เค จี ไอ ประเทศไทยนะครับก็ทำคาดการณ์กำไรสุทธิ
ครับ
ในงวดปีขออภัยครับงวดไตรมาสหนึ่งปีหกหกจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทถ้ามองเป็นลักษณะของ year on year คือนำไปเทียบกับตัวเลขในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหกห้าที่ผ่านมานะครับก็จะถือว่ากำไรสุทธิตรงนี้ปรับตัวลดลงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับถ้าไปเทียบในลักษณะที่เป็น quarter on quarter คือเทียบกับไตรมาสสี่ปีหกห้าจะถือว่ามีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างน่าสนใจเพราะไตรมาสก่อนหน้านี้ขาดทุนสุทธินะไปถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะฮะก็แน่นอนถ้าสามารถที่จะพลิกกลับมามีกำไรได้
ครับ
ผมว่าน่าสนใจในแง่ของราคาหุ้น IRPC
อ่า
เพราะสาเหตุที่ปรับลงมาลึกก็เพราะไตรมาสสี่ปีที่แล้ว
ครับ อือฮึ
ขาดทุนอ่วมเลย
อาใช่
นะฮะราคานี่ก็ตอบรับเป็นลบลงมาตลอดอย่างต่อเนื่องฉะนั้นถ้าสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้เนี่ยนะฮะช่วงจังหวะแบบนี้แหละครับที่มันจะถือเป็นไม้ต้นๆของการ
ครับ อือฮึ
rebound
อืม
ส่วนจะ rebound กลับไปได้เท่าไหร่
อา
จะกลับไป all the way ได้เลยไหม
ครับ
คือจากที่ที่ลงมา อันนั้นเป็นอีกโจทย์หนึ่ง
อ่า
แต่เอาว่าสัญญาณของการ
อืม
rebound เนี่ยมันเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นละ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าดูในแง่ของ IRPC ในช่วงนี้คือธีม rebound นะ
อืม
อ่านี่ผมว่าเป็นจุดที่น่าสนนี่นะฮะลงมาตั้งแต่สามบาทยี่สิบอ่ะแล้วลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะหลุดสามบาทมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักสองบาทสี่สิบสองถือว่าวันนี้
ครับ
rebound ขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับหุ้นของ IRPC นะครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ก็แลดูน่าสนใจนะแต่หลักๆต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะราคามันลงมาลึก
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
แล้วก็ไอ้ปัจจัยที่เคยกดดัน
อือฮึ
ก็อาจจะกดดันน้อยลงนะฮะในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา
อืม ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผลประกอบการเนี่ยกำลังจะออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ